วันนี้เมนูน้ำตกหมู อร่อยไหมครับ
กะเพรายำจำจุ้ง
<laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยเลย น้องไทยกินยังไงกินยังไง กินยังไงนะ เอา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  โอ้โหกินยังไงอ่ะทำดีๆสิทำดี
เราทำให้ดู
ๆทำให้ดูหน่อยทำยังไงเอ่ย ตักได้ไหมตักได้ไหม ยังไงดี ว้าวเก่งมาก <laughs> เอา เป็นคำใหญ่ไปเหรอ โอ้เก่งจริงเลย อ่ะข้าวเหนียวใส่ด้วยลูก อ่ะทิชชู่เหรอ มือ เอามาให้แม่ อ่ะปิวแล้วนะ ข้าวใส่ด้วยครับ อร่อยไหมครับ
แม่อะไรเหรอ
อะไรนะลูก
แม่อะไรเหรอ
มืดแล้วตอนนี้6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วจะทุ่มหนึ่งแล้วครับฟ้าก็มืดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ฟ้าไม่เหลืองแล้ว กินไปด้วยดูการ์ตูนไปด้วยนะครับ ไหนหมดหรือยังครับ เคี้ยวหมดยัง กลืนยังครับ อ้าวแล้วเหรอ
ชิมน้ำ
กินน้ำมาลูกน้ำไปเอาในตู้เย็นไปลูกไป
น้ำปุ๋ยไง
อ๋อน้ำในแก้วนี่เหรอโอเค อ่ะ ให้แม่
เอาไว้กินที่ห้อง
ครับ
ไม่ไว้กินที่ห้อง
ครับผม
ไว้กินที่ห้อง
ครับ
ห้องเราคือผู้ห้องนะ
โอเคเลย โอเคเลย
แล้วเรากิน
อืม
ข้างหน้า
ครับ
แม่กิน
ครับผม
แต่ว่าใคร
โอเค
เราไม่กัน
เอาข้าวใส่ลูก <laughs> ตักหมูใส่ด้วย ว้าวโอเคพอแล้ว ไหนตักยังไงตักให้ดูหน่อย อืม เก่งมากตบมือ <laughs> เอ้า หล่นแล้ว
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเอาตักอีกเหรอตักอีกแล้ว ตักอีกไหม
ไม่ตัก
เคี้ยวก่อน ไหนเคี้ยวหมดยังลูกมาอ้ำก่อน ข้าวใส่ด้วยครับ โอ้ชิ้นใหญ่เลยเหรอ อืม อือหือ <laughs> ข้าวใส่ด้วยลูก เก่งมาก จะได้กินไหม เยี่ยม โอ้โห ถูไปเลยเหรอ <laughs> ว้าว ขึ้นไหมหมูจะขึ้นไหม มันจะขึ้นไหม ทำยังไงล่ะทีนี้ <laughs> เอาส้อมจิ้มก็ได้ ส้อมจิ้มเลยใช่จิ้มไปเลยสองอันเลย จิ้มแรงๆไปเลย โอ้โหจานแตกพอดีลูก ไม่แรงๆหมายถึงว่าลงแรงๆนี้ เอ้า เอ้า เออไอเออเออ <laughs> จบ เอาข้าวเสร็จแล้ว ทำเลย เอา <laughs> โอ้ยอยู่นี่ มันไม่ขึ้นไปด้วยเหรอ เออ
เอาทำไมไม่กินอ่ะ
เอาซ่อมเขี่ย อ่ะ เรียบร้อย <laughs> อร่อย อร่อยเลย <laughs>